มื้อนี้เฮามาตำกุ้งสดกันนะครับ เฮาก็สิล้างกุ้งก่อนเนาะ อันดับแรก อันนี้ก็แกะกุ้งออกครับ เพื่อสิเอาเส้นเมามันออกครับ เฮาก็แกะทุกโตจนเบิดทุกโตนะครับ แกะให้มันครบทุกโตครับ แล้วจากนี้เฮาก็มาแกะแล้วก็เอามาเก็บไว้ในภาชนะที่เฮาเอาไว้แช่โซดาเนาะ ไว้ล้างน้ำเกลือแช่โซดาครับ แกะให้เบิดเลยนะครับ จากนี้เฮาก็เปิดโซดาครับ เทโซดาจวกลงไปเลย เพื่อสิฆ่าคาวครับผม ใส่ลงไป แช่ไว้ประมาณจัก 5 นาทีนะครับ จากนั้นเฮาก็มาสับเส้นบักหุ่งครับ รอจังหวะแช่กุ้ง จากนั้นก็เอาน้ำแข็งมาน็อกโตกุ้งครับ ล้างน้ำออก น้ำแข็งมาน็อกโตกุ้ง จากนั้นเฮาก็ตำพริก กระเทียมลงไป สับให้ละเอียดเลยครับ จากนั้นก็ใส่หมากเอิกครับ หรือหมากเล่นบ้านเฮานี่แหละ ใส่ลงไป เครื่องส้มตำ ใส่มะเขือคืนนำหน่อยนึงครับ จากนั้นก็ตำจักหน่อย แล้วก็ใส่บักนาวลงไปครับ ตามใจชอบเลย อยากได้เปรี้ยวก็ใส่หลาย ใส่ผงนัวหน่อยนึงครับ ใส่ลงไปเลย จากนั้นน้ำปลาร้าที่เฮาปรุงไว้แล้ว เฮาก็มาใส่ ใส่น้ำปลาลงไปพร้อม ตำโคเลโคเล คันมันยังบ่นัวพอ เฮาก็ใส่ปลาแดกลงไปอีกหน่อยนึงครับ เฮาก็คนตำตำ แล้วก็เอาเส้นบักหุ่งลงครับ แล้วก็ตำอีกรอบนึง จากนั้นก็ใส่กุ้งลงไป แล้วก็คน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  คนไปเรื่อยๆ ให้มันเข้าเนื้อเข้าน้ำ สิได้ประมาณนี้ครับ จากนั้นเฮาก็ใส่ผักชีใบเลื่อยลงไป แล้วก็ตำอีกรอบนึงครับ เพื่อความนัว หน้าตาก็สิประมาณนี้เด้อครับ จากนี้เฮาก็ตักใส่ถาดเลยครับ สำหรับกิน หน้าตาก็ประมาณนี้ครับ มาเด้อ แซบๆ นำกันพี่น้อง